อันนี้มออะไรลูกมออะไร ฮะสองทับเก้า ห้องเดียวเนาะ มีอะไรกินบ้างโอ้เด็กยังไม่กินเลยเนี่ย
สำรวจเลย
กินหรือยัง กินกันยังกินกันยังสองทับ
เขามีอะไรกิน กินหมดแล้วครับโอ้ยกินต่อไม่ไหวครับขนมจีนเยอะมาก
สองสองทับสองทับ โอเคสองทับเก้าเนาะ
สองอ่ะสองอันนี้สองทับเก้าแต่ห้องผมมาสองทับสี่
อันนี้สองทับเก้าอันนี้อันนี้สองทับเก้า
จะลองเข้าไปสำรวจ
อ่าเดี๋ยวไป
ลองเข้าไปสำรวจสองทับสี่ดูครับ
ภาพทั้งหมดไปดูใน YouTube นะครับดูใน YouTube
ครับโอ้ยทนทนทน
ดูใน YouTube นะครับ
ไปไปถ่าย
นี่สองทับเก้า
ครับไปถ่ายอาหารเหลือ
โอ้ อันนี้สองทับอะไรสองทับแปดเนาะ
สี่ครับ
สองทับ
ไปถ่ายอาหารเหลือครับ
ของของเหลือเพียบเลย โอ้เหลือ
อาหารเหลือนะครับนี่
โอ้ โอ้เพียบเลยทำไมเนี่ย
อาหารเหลือ
เนาะเหลือเฟือ
อาหารเหลือนะครับเยอะมาก
แบ่งกันไปกินกันเนี่ยสองทับสี่กับสองทับเก้า